สวัสดีค่ะ วันนี้ขออวดธนบัตรนะคะขอโชว์นะคะ ขอโชว์ธนบัตรที่ระลึกที่เก็บไว้นะคะ หลายปีแล้วจำไม่ได้วันนี้เปิดเจอก็เลยอยากจะถ่ายรูปเก็บไว้ เก็บไว้ในโทรศัพท์ แล้วก็ขอแชร์ในโพสต์ เพื่อให้เพื่อนๆได้ดูนะคะ มีตั้งแต่ธนบัตรใบละ50 50นะคะ นี่50ธนบัตรฉบับละ60ธนบัตรฉบับละ70ธนบัตรฉบับละ80นี่จะเยอะหน่อยมีหลายใบ และธนบัตรฉบับละ1บาท ธนบัตรฉบับละ10บาทนะคะ เก็บไว้ให้ลูกหลาน เป็นมรดกต่อไปจ้า